เปิดประวัติซินแสชื่อดัง ผู้สืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วยพลิกชีวิตคน ล่าสุดมีผู้เสียหายออกมาแฉ หมอดูดังกล่าวหลอกทำพิธีสูญ66 ล้าน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เป็นเรื่องที่ได้รับการเปิดเผยจากเพจบิ๊กเรียน ถึงเหตุการณ์ที่คุณยายวัย 77 ปีท่านหนึ่ง ถูกหลอกดูฮวงจุ้ย และค่าวัตถุมงคล ค่าทำพิธี 66 ล้าน โดยโพสต์ระบุว่าคุณยายวัย 77 ปี เห็นหมอดูฮวงจุ้ยในทีวีดิจิตอลช่องดัง หลงเชื่อติดต่อให้มาดูฮวงจุ้ยที่บ้าน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 แค่เรียกมาดูคุณยายกับลูกสาวเหมือนถูกป้ายยา โดนค่าต่างๆ เพื่อใช้ดูฮวงจุ้ย และค่าวัตถุมงคล ค่าทำพิธี ครั้งแรกรวมแล้ว 1.3 ล้านบาท จากนั้นจ่ายยิบจ่ายย่อยหมอดูฮวงจุ้ยอ้างเป็นค่าทำพิธี 900,000 รวมค่าภาษีอากรนำเข้า 600,000 ค่าผงกระดูกผี 4.4 ล้าน ค่านิมนต์พระทำพิธี 60,000 ค่าพิธีล่มศาล 2 ล้าน ค่าซื้อที่ดินสุสาน 400,000 ค่าสิง2ตัว 1.2 ล้าน แพงสุดค่าหินแกะสลักศักดิ์สิทธิ์นำเข้าจากเมืองจีน 38 ล้านบาท แต่ไม่เห็นของตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงตุลาคม ยอดรวมจ่ายไป 66 ล้านบาท คุณยายบอกว่ามาทุกครั้งต้องโอนเงินจ่ายทุกครั้ง อ้างต้องปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย แก้คุณไสย ทำพิธีต่างๆ พอทวงถามว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ ของเซ่นไหว้วัตถุมงคลที่สั่งไปจะมาวันไหน กลับสร้างความไม่พอใจให้หมอดูฮวงจุ้ยช่องดัง เกิดอารมณ์เกรี้ยวกราด จึงรู้ว่าโดนหลอกแล้ว วันที่ 29 ตุลาคม 2567 จึงได้รวบรวมหลักฐานให้ลูกสาวไปแจ้งความที่สน.บางกอกน้อย ให้ดำเนินคดีกับหมอดูดังกล่าว โดยคุณยายบอกว่าได้มาแค่สิงห์1คู่ ศาลเจ้าที่ตีจู่เอี้ย1หลัง กับเจาะหลุมอีก4หลุม ทำกับคนแก่ได้อย่างไร เงินที่เอาไปทั้งหมดจนเกลี้ยงบัญชี เป็นเงินเก็บไปรักษาผู้ป่วยติดเตียง ดังมาก ออกมาแล้วหลายช่อง คุณหนุ่มกรรชัยบอกเลย หมอดูฮวงจุ้ยดัง เคยไปดูบ้านให้มาแล้ว เผยเจออะไรบ้าง หลังล่าสุดมีเหยื่อร้องสูญ66 ล้าน ด้านคุณหนุ่มกรรชัยอ่านข่าวนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ตอนหนึ่งก็บอก หมอดูฮวงจุ้ยคนดังคนนี้ เคยไปดูที่บ้านให้เจ้าตัวด้วย เมื่อ4 ปีที่แล้ว ระบุว่าเป็นหมอดูดังด้วยชื่อดังเลย ออกหลายช่อง แล้วจะบอกให้ เขาเคยไปดูบ้านผมด้วย ประมาณสัก4 ปีก่อน โดยคุณหมวยก็ถามว่า แล้วเขาแนะนำพี่หนุ่มยังไงบ้าง โดยคุณหนุ่มก็ตอบว่า ดี เดี๋ยวจะเอาสิงโต เอาหิน มาตั้งให้ตรงนี้ ให้ฟรีไม่เสียตังค์ ผมบอกยกมือไหว้ไม่เป็นไรครับอาจารย์ขอบคุณบ้านผมไม่มีหินไม่มีสิงโตมีแต่รูปปั้นหมาโดเบอร์แมนสิงโตไม่เอามีแต่รูปปั้นหมามีแต่แหมีแต่ห่วงห่วงสินแสเห็นเขาไปหลายที่เลยเรียบร้อยตำรวจสอบสวนกลางรับทำคดีด้วย ในขณะเดียวกันเพจชื่อดังดาวแปดแฉกได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าหมอดาวลวงคุณยายทำพิธีสูญ66ล้านมีประวัติอาชญากรรมตำรวจพบว่าถูกดำเนินคดีพรบเช็ค2คดีท้องที่สภ.คูคตและสภ.ลำลูกกาและคดีจัดให้มีการเล่นพนันท้องที่สภ.บางใหญ่ ขณะเดียวกันในรายการโหนกระแส อาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องคดีต่างๆสามารถชี้แจงได้และคดีจบไปแล้วพร้อมยอมรับกับพิธีกรดังคุณหนุ่มกรรชัยว่าสมัยอดีตที่เป็นวัยรุ่นเคยติดการพนันฟุตบอล มาทำความรู้จักอาจารย์ธนวรรณ จิรเจริญเวชซินแสชื่อดังผู้สืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยรุ่นที่ 15 ช่วยพลิกชีวิตคน นอกจากทำนายดวงจากราศีการดูไพ่หรือศาสตร์อื่นๆทั้งตะวันตกและตะวันออกที่ได้รับความนิยมมายาวนานหลายทศวรรษเรียกได้ว่าแทบจะเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทยไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูดวงประจำวันการดูฤกษ์ยามออกรถขึ้นบ้านใหม่หรือทำพิธีต่างๆต้องพึ่งการดูด้วยดูฤกษ์ยามทั้งสิ้นนอกจากโหราศาสตร์การดูดวงแล้วสิ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันคือฮวงจุ้ยซึ่งเป็นศาสตร์ของชาวจีนที่ฮวงจุ้ยหรือภาษาจีนกลางคือเฟิงสุยมาจากคำสองคำคือเฟิงแปลว่าลมและสุยแปลว่าน้ำความหมายโดยรวมคือการสร้างสภาพแวดล้อมในธรรมชาติกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ให้มีความสมดุลและนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิต สำหรับไทยหมอดูฮวงจุ้ยที่มีชื่อเสียงนั้นก็มีหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือตี่ลี่ฮวงจุ้ยหรืออาจารย์ธนวรรณ จิรเจริญเวชทายาทยืนหนึ่งของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยที่มีผู้ติดตามเพจมากกว่า 3.9 แสนคน มีรายการของตนเองที่ให้ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยในรายการทีวีช่องดังอีกด้วยทั้งยังมีช่อง YouTube ให้ความรู้เรื่องตี่ลี่ฮวงจุ้ยที่มีวิดีโอให้ความรู้มากถึง 1,800 คลิปและมีผู้ติดตามมากถึง 2.6 แสนคน สำหรับประวัติตี่ลี่ฮวงจุ้ยอาจารย์ธนวรรณ จิรเจริญเวชสืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยซึ่งเป็นศาสตร์การดูฮวงจุ้ยรุ่นที่ 15 จากบรรพบุรุษได้รับการฝึกฝนจากพ่อซึ่งเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังมาตั้งแต่อายุ 12 ปี โดยอาจารย์ธนวันเคยอธิบายในเพจไว้ว่าคำว่าตี่ลี่ไม่ใช่ชื่ออาจารย์ แต่เป็นชื่อศาสตร์ แต่เดิมคนส่วนใหญ่มักคุ้นชินกับคำว่าฮวงจุ้ยเพียงอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วคนโบราณตั้งชื่อไว้เป็น4คำเต็มๆว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ย คำว่าตีลี่มีความหมายว่าพื้นที่ทำเล ภูมิศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วก็หมายถึงที่อยู่ของเรา โดยอาจจะครอบคลุมในส่วนภายในทั้งหมดของตัวบ้านเรา ซึ่งจุดนี้แหละที่อาจารย์จะต้องจัดบ้านภายในให้เหมาะสม และส่งเสริมคนในบ้าน ทำให้เกิดประโยชน์มามากที่สุด ส่วนคำว่าฮวงจุ้ยมีความหมายว่าลมกับน้ำ จะเป็นส่วนของสภาพแวดล้อมภายนอกบ้าน หรือธรรมชาติภายนอกที่ส่งเสริมให้ที่อยู่อาศัยของเรานั่นเอง โดยหากมนุษย์เรามีโอกาสเลือกทำเลที่ตั้งของตัวบ้าน และทิศที่ดีได้นั้น ก็จะช่วยส่งเสริมให้ตีลี่ภายในบ้านนำพาเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยหากเปรียบเทียบคำว่าตีลี่และคำว่าฮวงจุ้ยกับสัญลักษณ์หยินหยางแล้ว จะเทียบได้ดังนี้ หยินฝั่งสีดำเปรียบเสมือนตีลี่ คือภายในบ้าน เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาไม่ถึงโดยตรง หยางฝั่งสีขาวจะเปรียบเสมือนฮวงจุ้ย คือพื้นที่ภายนอกบ้านที่แสงอาทิตย์สามารถส่องลงมาถึงได้โดยตรงนั่นเอง อาจารย์ธนวันนับเป็นผู้ศึกษาศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยมายาวนาน มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เปิดรับสมาชิกเพื่อสอนความรู้ศาสตร์นี้ ซึ่งมีคนสนใจเข้าเรียนจำนวนมาก นอกจากนี้พบว่าอาจารย์ธนวันยังเป็นหนึ่งในผู้ที่ให้ความรู้เรื่องฮวงจุ้ยในรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยในทีวีช่องดังต่อเนื่องมาหลายปี รวมกับพิธีกรชื่อดัง ที่จะสลับสับเปลี่ยนพาไปสำรวจห้างร้านธุรกิจทั่วประเทศไทย โดยใช้ศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยไปดูวิถีชีวิต สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ